เลือกพี่น้องเอ้ย
นี่ทางน้องนี่ก็บ่ได้เลือกกะชั้นวรรณะเนาะ
โดย
แบบว่าขอเพียงแต่ฮักจริงใจ
แม่น
โอ
ถ้าว่าทุกข์ว่ายากก็บ่ได้ติบ่ได้หิ
้
โอ
บ่อยากถามว่าน้องนี่คนทุกข์คนมีคนรวยแบบ
้
จนก็ มักคือกันบ่ทุกคนบ่ล่ะ
มักคือกัน คันแบบ คันเราอยู่นำแล้วแบบเราสบายใจหั้นนะ
โอ
โอ้
แบบนั้นทางน้องเพิ่นว่าเนาะ
โดย ขอเพียงแต่อยู่นำกันและมีความสุข
แม่น
แม่น
มีหรือจนบ่สำคัญบ่
แม่น บ่สำคัญ
โอ
คันสม้มุติจนก็สร้างหาไปนำกัน
โอ้
โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube ของสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวแก้วก็อยู่ที่บ้านหรือว่าเฮือนของน้องนางน้อยเพิ่นเนาะเนื่องจากว่าสาวแก้วก็ได้เคยมาถ่ายทำน้องเพิ่นถึงครั้งหนึ่งแล้วเนาะเป็น <coughs> เคสแรกพี่น้องเอ้ยเนาะที่สาวแก้วได้ถ่ายทำน้องเพิ่น อันนี้เป็นเทปที่สองเนาะก็มื้อนี้ก็คือว่ามี FC ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทางน้องนางน้อยเพิ่นพอได้ใช้นะพอได้ซื้อบัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ย โดย พอเป็นการศึกษาเสียเวลากสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางน้องนางน้อยกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะกสิบ่พลาดเลยว่าเงินเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่เนาะ โดย ก่อนอื่นสาวแก้วก็ต้องขอ ขอบคุณขอบคุณนะ FC หลายๆเด้อที่ไว้วางใจให้สาวแก้วเป็นสะพานบุญหรือสะพานหักในครั้งนี้เนาะ ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อเนาะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา โดยโอเค ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็สาวแก้วก็นั่งอยู่กับทางน้องนางน้อยเพิ่นได้โดย สบายดี
สบายดี
โดยแล้วก็สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะโดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวแก้วก็อยู่เฮือนน้องนางน้อยเพิ่นคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย คือว่า มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนบ่
บ่ได้ไปไส
อยู่เฮือน
โดยอยู่เรือน
โอ้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยง
โอ้ข้าวเที่ยงทันได้กิน บ่อยากบ่
มื้อนี้อยากอยู่มื้อนี้นะ
<laughs> มื้อนี้เพิ่นอยากข้าวเที่ยงอยู่เพิ่นว่ามื้อนี้โอ้เมื่อวานนี้บ่ได้กินได้บ่เมื่อวานนี้
วานนี้ก็ออกไปกิน แล้วคลิปแล้วก็ไปกิน
หลังจากเอื้อยทายคลิปแล้วก็เอาไปกิน
โดย
โอ้คือว่าเฮือนเจ้านี่มีสองหลัง
แม่น
โดย
สองหลังก็ยังบ่แล้วผู้หลัง
สองหลังแต่ว่ายังบ่แล้ว
แม่น
ก็คือว่าหลังจากเอื้อยได้สัมภาษณ์เจ้าไปแล้วนี่เอื้อยเอาเฟซออนไลน์ให้ก็มีคนโทรมาอยู่บ่
ยังบ่มี
ยังบ่มี
โดย
สงสัยเขาค้นหาเฟซเจ้ายากเลยเนาะ ก็หลายคนก็ ถามอยู่ว่าเฟซน้องนางน้อย บ่ฮู้ว่าตัวไรว่าซั่นเพราะว่าคนชื่อนางน้อยมีหลายเนาะ
แม่น
ถ้าว่า เพิ่นบางคนเพิ่นก็อยากได้ลายแหน่แต่ว่าน้องบ่มี พี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเพิ่นสิ อยากเอาน้องไปเที่ยวบ่แบบอยู่ทางฝั่งไทยมุกดาหารเฮานี่น้องสิไปบ่
เรื่องนี้ก็ลองถามทางผู้ใหญ่ก่อน ลองถามพ่อถามแม่เบิ่งก่อน ว่าเพิ่นสิให้ไปบ่หั้นนะ
อ๋อ โดย ก็เฮาก็ต้องศึกษาทางผู้ใหญ่ก่อน
แม่น
ถ้าเฮาสิตัดสินใจปุ๊บปั๊บก็บ่แม่นเนาะ
แม่นแม่น
จักหน่อยแม่เพิ่นสิตีเฮาอีก <laughs> พี่น้องเนาะก็ทางน้องเพิ่นก็ต้องแบบถามกันก่อน โอ้ย ก็คือว่ามื้อนี้เนาะก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ได้เห็นคลิปที่ว่าเฮาได้ถ่ายทำน้องไป เมื่อวานนี้เนาะ
โดย
เพิ่นก็เห็นว่า แม่นแท้บ่ว่าอายุ19ปีก็คือโตน้อยแท้ว่า
เฮ็ดได้ซักเอามันโตน้อยเนาะ
แม่นเพิ่นก็เป็นคนตัวน้อยนี่ ก็ให้เพิ่นก็ได้ ฝากเงินมาให้น้องนางน้อยเพิ่นพี่น้อยเนาะ เพิ่นคิดอยู่ดูโตนสงสาร ทางน้องนางน้อยเพิ่น ก็อยากช่วยเหลือทางด้านแบบนั่นคือเป็นผู้แสผู้สาวเนาะ
โดย
มันก็ต้องมีการใช้จ่ายนี่
แม่น
<laughs> ก็เว้าดังหน่อยเด้อ
โดย
แล้วก็มี อยากใช้จ่ายแบบซื้อบัตรเติมเงินแหน่ซื้อเครื่องสำอางได้เนาะผู้สาวเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้อยู่500บาทเนาะเฮาก็ได้แตกเป็นเงินกีบมาเลยมันจังสบายว่าซะ
โดย
ทางนอกยังบ่ได้ไป อันอิหยังไปแตะอยู่หันค่าเนาะ โอ้มีเงินอยู่500บาทพี่น้องเนาะถ้าเป็นเงินกีบก็325,000กีบพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็เงินกับ1,000ก็650,000เนาะ
แม่น 655,000
50ได้ทางบ้านก่อน
บ่ทางนี้ 655,000
แม่น โอ้ ถือว่าทางนี้ก็ขึ้นกว่าเนาะ
แม่น
ทางบ้าน650,000แต่ว่า เฮาเอามาเป็นเงินกีบ500มันก็มีอยู่325,000กีบเนาะ
โดย
โดย ทางเฮาก็สิได้มอบให้ทางน้องนางกันเลยพี่น้องเอ้ย โดย
ຂອບໃຈ.
โดย เป็นจังได
<laughs> ຮູ້ສຶກດີໃຈ.
ดีใจ
<laughs> ໂດຍ
แบบดีใจนะได้บ่เคยได้เงินแบบนี้บ่
ກະບໍ່ເຄີຍໄດ້ແນວນີ້ຈັກເທື່ອ ບໍ່ມີໃຜໃຫ້ຈັກເທື່ອນະ.
โอ้นอกจากพ่อแม่นะ
ໂດຍ ຂອບໃຈທາງຜູ້ໃຫ້ນຳ.
โดยกะขอบุญขอบคุณเพิ่นโดยกะทางน้องนางน้อยเพิ่นกะตื่นเต้นแน่เนาะเพิ่นว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยโดยกะทางสะแก้วกะสิเว้าให้คำของน้องเพิ่นนำเนาะกะทางน้องเพิ่นกะขอขอบคุณขอบคุณนำมาผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยที่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม
<laughs> ໂດຍ
โดยแล้วก็เพิ่นได้เงินมอบเงินให้น้องนางน้อย500 บาทพี่น้องกะต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่ช่วยเหลือทางน้องเพิ่นเนาะก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเนาะเพิ่นคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เพิ่นได้เงินแสนเนาะอาให้มาซ้ำนี้ก็ขอให้กลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะสาธุ
ສາທຸ.
โดยโอ้ยน้องเป็นคนเว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ได้แต่ยิ้มอย่างเดียว
ແມ່ນ.
ที่ว่าจังไดฮ้อนพี่น้องเอ้ยเดือนโอ้ก็มีหลายๆคนทักเข้ามาเนาะเพิ่นอยากคุยกับน้องนางอยู่
ໂດຍ ໂດຍ
แต่ว่าเพิ่นว่าย้านน้องนางบ่ย้านน้องนางอิหยังบ่คุยนำเพิ่นประมาณนี้นะ
ຄຸຍ
คุยบ่
<laughs> ທັກມາ ໂລດ ຊິຄຸຍນຳດອກ.
<laughs> แฮงเหงาอยู่บ่
ໂດຍ.
<laughs> แฮงบ่มีคนคุยเนาะเพิ่นก็พร้อมสิคุยนำพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะโดยเพิ่นว่าเพิ่นอายุ50กว่าเพิ่นว่าย้านแต่บ่คุยนำว่าซั่น
ໂອ ້
แต่ว่าบางทีเพิ่นอาจสิมาดิ้นมาเที่ยวนำน้องนี่เด้สิได้บ่
ໂດຍ ຄັນວ່າເລື່ອງມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວນີ້ບໍ
โดย
ຢາກມາກໍໄດ້ຢູ່ຫັ້ນນະ <laughs> ເຮົາກໍພ້ອມຕ້ອນຮັບຢູ່.
โดย แบบมาเที่ยวเนาะ
ໂດຍ
ว่ามาดิ้นมาเยี่ยมมายามในฐานะ FC ก็ยังบ่ฮอดถึงขั้นว่าสิเอาเป็นแฟน
ໂດຍ ອືມ
<laughs> ก็เรื่องเป็นแฟนก็ต้องรอลุ้นกันไปก่อนเนาะ
<laughs> ໂດຍ
ว่าผู้ใดเด้สิเป็นผู้โชคดีได้หัวใจน้องนางน้อยไปครองพี่น้องเอ้ยก็รอลุ้นกันต่อไป เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็หากะเปิดคลิปได้ว่า2มื้อเนาะ2มื้อนี้เพราะว่ายังบ่ได้เคยมีไผมาถ่ายทำเจ้าบ่
ໂດຍ ໂດຍ ອື ຍັງບໍ່ເຄີຍ.
เอาถือว่าเอื้อยเป็นคนแรก
ແມ່ນ ເຈົ້າເປັນຄົນແລກ.
<laughs> ถือว่าเอื้อยนี่เป็นคนแรกพี่น้องเอ้ยที่ได้มาเจอน้องเนาะแต่เมื่อก่อนก็เห็นอยู่ดอกเพิ่นนะเป็นใส่เป็นสาวแต่บ่กล้าทักเพิ่นเมื่อวานนี่ก็เลยถามเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าสิเปิดใจว่าเนาะอยากมีคนคุยอยากมีคนฮักว่าซั่นเป็นจังไดกะฝากติดตามรับชมนำในเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคนเพราะว่าทางน้องนางเขากะเพิ่นว่าหากับเปิดเมื่อวานนี่แต่ว่าเฟซไปยังบ่มีไผกล้าโทรเข้ามา
<laughs> ແມ່ນ.
ยังบ่หรือว่า ไผบ่กล้ายันว่าอัน อิหยัง ยันโทรมายันน้องบ่รับสิจะ
ฮับ
ยันน้องเลือกเพิ่นว่า
บ่ได้เลือก <laughs>
คุยได้หมดทุกคนเนาะ
โดย
โดย บางคนก็โทรมาถ้าเฮาบ่มักบ่หาเฮาก็บ่แบบว่า รับในฐานะอ้ายหรือว่าหมู่คู่เนาะ
โดย
หรือว่าเป็นพ่อฮักหรืออ้ายฮักก็ได้ โดยก็บ่แม่นสิว่าเพิ่นก็บ่แม่นสิว่าสิจริงแบบว่าสิว่าว่าโอ้ถ้าบ่เอาข้อยโทรเมื่อใดเจ้าต้องเอาข้อยเด้อแบบนี้ก็บ่ว่าเนาะ <laughs> ก็คือว่ามื้อนี้ มีFC เนาะบ่สุกเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
ก็ว่าสิมาดินนำ น้องนางน้อยก็ได้ยินแว่วๆแม่นเพราะว่าน้องนางเพิ่นนี่ก็เพิ่งสิเปิดคลิปเนาะ
50 50 พี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น
น้องนางน้อยก็หากะเปิดคลิปเมื่อวานนี้
แล้วทางน้องสิว่าจั่งใดเด้เพิ่นมาเล่นมาหัวนี่สิให้สิรับเพิ่นอยู่บ่จั่งซั้นนะ
แม่น
เพิ่นมาลิ้นมาหัวนี่บ่เออก็สิรับเพิ่นอยู่ดอกคันเพิ่นมากะ
แม่น อ๋อ
โดย แต่ว่าสิเพิ่นสิมาแท้หรือบ่ก็ต้องรอลุ้นแหละเนาะ
โดย
แม่นพี่น้องเอ้ย
โดย ก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิมาดินแล้วเพิ่นสิเอาโลดก็บ่แม่นเนาะบ่สุกเนาะ
เจ้ามา
บางทีเพิ่นก็อยากมาดินมาเบิ่งเห็นตัวจริงว่าแม่นแท้บ่ว่ายันว่าสาวแก้วตัวว่าซั่นนะ
อ่าเพิ่นเปิดใจ
<laughs> เนาะ
100% บ่ติ
แม่นเปิดใจ 100% บ่ว่าซั่นบางคนก็ อาจสิถามว่า ถ้าเปิดใจนี่บางคนเพิ่นมาฮอดมาถึง
แม่น
อาจสิบ่ต้อนรับเพิ่นก็มีเนาะ
แม่น
โดย บางคนก็บ่อยากต้อนรับเพิ่นแบบว่าประมาณนี้นะ
แล้วก็ให้พิจารณาเนาะเรื่องการเปิดใจถ้าว่าทางผู้บ่าวไปซั่นเนาะถือว่ามาปึ๊บมานี่ก็อยากเอาปั๊บ
แม่น
นี่ก็มีเหตุผลเนาะเพราะว่าเหตุผลหยังเหตุผลคือว่าทางน้องนี่ก็สิบ่กล้ารับเอาเนาะ
แม่น
แม่น
เออเราก็ต้องเบิ่งกันไปก่อนว่าซั่นเนาะ
<laughs> โดย
เรื่องเปิดใจนี่มาฮอดแล้วสิเอาโลดก็บ่ได้คือกันเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นต้องศึกษากันไปเรื่อยๆโดยคนเฮาก็ต้องคุยกันก่อนเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
คันว่าบ่คุยกันมันสิ โอ้
มันสิรู้ใจกัน
แม่น <laughs> ก็คือน้องเพิ่นก็อาจสิฮู้ดีว่าเพิ่นเป็นผู้สาวพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่น
เว้าบ่ได้แล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นคุยผู้เว้าบ่เป็นบ่
อืม
<laughs> ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่บ่
<laughs> บ่ถึงขั้นบ่เป็น
<laughs> เนาะโอ้
เว้าหยอกเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็ของว่าผู้สาวงามปานนี้ยังว่าบ่มีผู้บ่าวนะบ่สุกเอ้ย
เออ
ข้อยน่ะบ่อยากเชื่อเพิ่นปานใดเนาะ
โอ้
เอ้
อัน
ย
อันทั้งสาวแก้วถามเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีบ่
บ่เพิ่นว่าบ่มีผู้บ่าวเพิ่น้ว่าซั่นเนาะ
โอ เนาะ
ทางเฮาว่าบ่อยากเชื่อปานใดแหล้วคนงามปานนี้สิบ่มีว่าซั่น
อืม อืม บัดนี้รอบนี้แหล้วเนาะหนุ่มไทยสิมาใจมาจีบเนาะ
แม่น
หนุ่มลาวบ่มีผู้เอาเด้
แม่น <laughs> สงสัยหนุ่มลาวบ่มีผู้เอาเนาะหรือว่าบ่อยากได้หนุ่มลาวบ่
<laughs>
คันมีก็อยากได้
โอ
โอ้เพิ่นก็บ่ได้เลือกพี่น้องเอ้ย
้ แม่นทางน้องนี่ก็บ่ได้เลือกกะชั้นวรรณะเนาะ
<laughs> โดย
แบบว่าเขาเพียงแต่ฮักจริงใจ
แม่น
โอ
ถ้าว่า
้
ว่าทุกข์ว่ายากก็บ่ได้ติบ่ได้หิโอ
บ่อยากถาม้ว่าน้องนี่คนทุกข์คนมีคนรวยแบบ จนก็ มักคือกันบ่ทุกคนบ่ล่ะ
มักคือกันคันแบบ คันเราอยู่นำแล้วแบบเราสบายใจหั้นนะ
โอ
โอ้
แบบนั้นทางน้องเพิ่นว่าเนาะ
โดย ขอเพียงแต่อยู่นำกันแล้วมีความสุข
แม่น
แม่น
มีหรือจนบ่สำคัญบ่
แม่นบ่สำคัญ
แม่
โอ
คันสม้มุติจนก็สร้างหาไปนำกัน
โอ้ทางน้องเพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
แม่น
โอเคพี่น้อง
ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะทางน้องเพิ่นก็
แม่น
บ่ได้เลือกกะชั้นวรรณะ
แล้วก็
ขอเพียงแต่คนเราเข้าใจกันแล้วก็เรื่องมีหรือจนน่ะค่อยสร้างไปนำกันไปเรื่อยๆเนาะ
เรื่อง คอยหาทีหลัง
โดย ค่อยหากันไปมันหักสิมีเนาะ
แม่น
เพราะว่า คนเรามันก็ ถ้าบ่หาก็บ่ได้
แม่น ผู้บางคนนี่ก็มีหลายส่วนได้อยาก มักแต่แบบว่าคนมีเงินซั่นน่ะเนาะ
แม่น
ทางน้องเพิ่นนี่บ่ติ เนาะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าดอยลูกดอยเมียมาก็บ่เอาเด้เนาะ
บ่อยากได้เลยแนวนั้นนะ
โอ้
บ่อยากได้ลอยลูกลอยเมียเลย
แม่นถ้าลอยลูกลอยเมียมานี่ถือว่าบ่เอาเลย
อืมบ่เอา
ก็บ่ติเพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็นผู้แซ่ผู้สาวพี่น้องเอ้ย แต่เป็นผู้บ่าวนี่อายุหลายก็บ่สำคัญเนาะ
โดย
อายุเป็นเพียงตัวเลขว่าซั่นซะ ก็เพียงว่าพูดคุยเข้าใจกันก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเนาะทางน้องนางน้อยเพิ่น
อนุญาตถามทางน้องเพิ่นรถจักรรถหยังมีบ่ทะเบียนชานั้น เจ้าถาม
ถามได้ว่า
ถามแล้ว
โอ้
เอา บัด รถคันเดียวสิถามย้อนคืนหน่อยนึงเนาะเฮาก็ถามแล้วรถจักรรถคันเดียวบัดเจ้าอยากไปเวียกเด้ซะ
อยากไปเวียกบางเทื่อคันมันยากแรงก็บ่ได้ไป
ก็คือว่าเฮาก็สิถามย้อนคืนหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เฮาก็ถามอยู่แต่น้องนางเพิ่นก็อยากอายหน่อยนึง
อืม
ว่าเพิ่นยังบ่กล้ากล้องคือว่ามีแต่ก่อนน่ะมีรถอยู่บ่
แม่นแต่ก่อนมีรถจักรคันหนึ่งแต่ว่าถูกเขาเจ้าลัก
เอ้า อะไรจังว่าซั่น
แบบเนาะตอนสงกรานต์เนาะนี่ก็แบบคือว่าแหละเป็นผู้แซ่ผู้สาวก็อยากไปลิ้นนำหมู่นำคู่อยู่หั้นนะ
แม่น
เราละไปลิ้นเราก็จอดไว้เราก็
โดย
ล็อกคอไว้จบเจือนี่แหละแต่แบบ พอดีออกมาแต่ลิ้นมาเบิ่งรถก็บ่เห็น
บ่เห็นเลย
โดย
นำบ่ทันซ้ำ
นำบ่ทัน
ไกลบ่ไปดิ
ก็บ่ไกลใกล้ๆประมาณ 3-4 หลักนี่ล่ะ
เอ้า3-4หลักมันก็บ่ได้ไกลจากบ้านเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ก็เลยมาเป็นอะไรบัดนี้แม่บ่ให้บ่
มาก็แม่เพิ่นก็หาได้เนาะแนวรถจักรทั้งคันเหี่ย
แม่น หลังจากหันมาก็บ่ได้เลยบ่
แม่นหลังจากนั้นมาก็บ่ได้เลย บ่มีเงินซื้อ
เพื่อสิหาได้เนาะ
แม่น
รถจักรไทยซั่นบ่
แม่นรถไทยรถเว็บร้อย
โอ้พี่น้องเอ้ยทางน้องนางเพิ่น น้องนางน้อยโอ้คือมาดวงซวยเนาะ
อืม
สงกรานต์มื้อสุดท้ายบ่หรือว่ามื้อทำอิฐ
สงกรานต์น่าจะแม่นมื้อที่สอง
โอ้ยเสียหลายเลยบ่ได้ไปดินซ้ำ
บ่ได้ไปเลย
บ่มีฮอดอารมณ์
บ่มีอารมณ์ไปลิ้นทางใดเลยนะรถเหีย
เอา แม่น
กลับมาแม่ก็ให้พร้อม ก็เข้าใจเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นให้กับ
แม่นแม่ โดย
รถเสียทั้งคัน
ก็บ่ติเพิ่นแหละเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพื่อเฮาสิหาได้ส่ำนี้
โดย
โดยก็เลยบัดนี้ก็บ่มีมีแต่รถไฟฟ้าคันเดียว
แม่นแม่น
บัดไปเวียกเด้
บัดไปเวียกก็ บ่ฮู้คือกัน <laughs> ทางพี่น้องแถวนี้ก็บ่ค่อยมีกันนะ
โอ้เพิ่นก็บ่ค่อยมีรถ
แม่น
บัดบางทีหมู่โทรมาเฮ้ยไปเวียกเด้อแบบหาไปแบบกินวันเกิดบ่นั่นน่ะนี่เด้อซะ
บางเทื่อก็ให้เขามารับเอาแล้วจั่งได้ไป คันเขาบ่มาเอาแล้วก็บ่ได้ไป
อ๋อ ต้องอาศัยหมู่
อืม <laughs> อาศัยหมู่
เออ แต่ว่านั่นแหละเฮาก็สิบ่ได้ไปทางใดเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าเฮาบ่มีรถเด้
แม่น
โดยไปทางใดก็สิยากบ่สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ทางน้องนางน้อยเพิ่นเนาะใจโตนสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีรถจักรคันเดียวก็ถูกลักไปซ้ำ เลยบ่ได้ขี่จ้อยเดี๋ยวนี้ <laughs> ไปทางใดก็มีแต่ย่าง
แม่น
น้อยเท่าใดก็แฮ่งตื้ม
<laughs>
<laughs> เพิ่นเห็นเจ้าตัวน้อยบ่เพิ่นจังชื่อน้อยนี่มั้งพี่น้องแคนเลย
น้อยแฮง
เพิ่นเห็นนะลูกสาวชื่อน้อยเนาะ ทางเฮาก็ดีพี่น้องเอ้ย ก็ ทางน้องเพิ่นก็ อยากกินข้าวเที่ยงแล้วจักมีหยังกินบ่นี่
<laughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ดเทื่อ
ยังบ่ทันเฮ็ด
โดย
กะว่าสิเฮ็ดหยังแกงหน่อไม้บ่
ว่าสิแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งนี่ล่ะ
โอ้ยกะอาหารโปรดได้พี่น้องเอ้ยสาวแก้วสิบ่ไปทางใดแล้วบัดนี้ <laughs> สิอยู่กินข้าวเที่ยงกับน้องเพิ่นก่อนเพราะว่าเดินทางก็มาไกลพี่น้องเนาะก็สิลองซิมฝีมือน้องเพิ่น <laughs> มื้อนี้ก็ ไปเบิ่งไปชมตอนที่ ฝีมือน้องนางเพิ่นสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็น แม่บ้านสิเฮือนได้บ่เนาะเฮ็ดกินเป็นอยู่บ่มื้อนี้
เป็น
เป็นบ่โอ้ โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวแก้วกับน้องนางน้อยก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปกับพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ทางเฮากับสันน้องนางน้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนโดยสบายดีเด้อ